สวัสดีครับ ผม Liebearrin วันนี้จะมาแนะนำเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Sanya เป็นเกมแนว Point and Click นะครับ ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นเด็กชาย ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ในโซเวียตช่วงทศวรรษปี 90 นะครับ ในเกมจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ให้ได้ใช้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาสุดคลาสสิกนะครับ ตัวเกมมี demo ให้ทดลองเล่น และถ้าสมมุติสนใจเนี่ยก็สามารถซื้อได้โดยเกมเนี่ยลดราคา 15%นะครับ จาก 315 บาท เหลือ 267.75 บาทนะครับ ในช่วงการเฉลิมฉลองวันสตรีสากลนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเพจ Liebearrin นะครับ และช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ